บริษัทรถสัญชาติญี่ปุ่น ประจำประเทศออสเตรเลีย ได้ออกมายืนยันการเปิดตัว Isuzu D-Max 2021 กระบะรุ่นปรับโฉมใหม่ของทางค่าย ต่อหน้าสาธารณชนครั้งแรก ในวันที่ 13 สิงหาคมนี้ โดย Isuzu D-Max รุ่นใหม่ที่ผ่านมา มีการเปิดตัวในตลาดรถยนต์หลายประเทศ ซึ่งดีไซน์ต้องบอกว่าออกแนวสปอร์ต มีความสดใหม่ทั้งภายนอกและภายใน ด้านเทคโนโลยีก็ถือว่ามีมากขึ้น เช่นเดียวกับโครงสร้างตัวถังของรถ และระบบฮาร์ดแวร์ ก็มีการปรับปรุงเช่นกัน เท่าที่ทางค่ายเปิดเผยออกมาตอนนี้ Isuzu D-Max 2021 รุ่นที่จะขายในออสเตรเลีย จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 4 สูบ ขนาด 3.0 ลิตร เหมือนกับที่เปิดตัวในประเทศไทย ซึ่งแน่นอนเหมือนกับ Mazda BT-50 นั่นก็เพราะเป็นการร่วมมือกันของทั้งสองค่ายผู้ผลิตรถยนต์จากญี่ปุ่น ในส่วนของเครื่องยนต์ใหม่ของ Isuzu D-Max 2021 ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้า ที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตร ที่ 1,600 ถึง 2,600 รอบต่อนาที ถือว่าเพิ่มจากรุ่นก่อนที่ให้กำลังสูงสุดที่ 174 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 430 นิวตันเมตร เกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ สำหรับรายละเอียดทาง Isuzu ยืนยันว่าทุกคนจะทราบเกี่ยวกับ Isuzu D-Max 2021 ทั้งหมดผ่านการเปิดตัวออนไลน์ที่ประเทศออสเตรเลีย ในวันที่ 13 สิงหาคมนี้ เพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงลองเม้นบอกกันไว้ที่ด้านล่าง ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ